ทางฝ่ายค้านเนี่ยคุณณัฐพงศ์ก็อธิบายให้กับผู้สื่อข่าวได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันค่ะที่ว่าทำไมต้องมุ่งเป้าไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียวเขาบอกว่าเหตุที่ต้องยื่นอภิปรายท่านนายกเพียงแค่คนเดียวนั้นเพื่อพิสูจน์ว่านายกเนี่ยจะควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้หรือไม่
เออคุณเขาเขาว่าไงว่า เออ อ๋อ
โดยในการลงมติไม่ไว้วางใจหากมีคะแนนเสียงที่ขาดไปหนึ่งเสียงก็สะท้อนสำคัญว่านายกควบคุมเสียงไม่ได้จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ
เออก็แต่แหม อันนี้ ถ้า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 เป็นแนวว่าได้รับคะแนนเสียงไม่ครบทุกคนแล้วเป็นปัญหานี่
ค่ะ
มันก็อาจจะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักทีเดียว
เออคือคือคือมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นคือมันต้องเช็คชื่อกันอะว่าง่ายๆถึงวันนั้นต้องเช็คชื่อ
ค่ะ อ่า
มีใครงดออกเสียงไหมซึ่งผมว่ายากถ้าถามผมนะเนี่ยอันนี้ผมถึงบอกว่าผมค่อนข้างเห็นใจพรรคฝ่ายค้านเขาอยู่นะ
ค่ะ
ว่าการทำหน้าที่ในสถานการณ์อย่างนี้ด้วยข้อมูลกับข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันยาก
ค่ะ
ที่จะไปสู่จุด ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
รัฐบาลหรือเป้าหมายสุดท้ายเลยของพรรคประชาชนขณะนี้ถ้าให้ผมมองนะก็คือต้องการให้มีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้ง
ค่ะ
ไอ้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไปถึงตรงนั้นในยากสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ แต่ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเอออาจจะเป็นไปได้ เพราะรัฐบาลคงต้องการเวลา แล้วหลายๆอย่างที่มันจะทำอยู่เนี่ยมันต้องการเวลาจริงๆในแง่ของความพร้อมในเรื่องของกฎหมาย
อืม
ความพร้อมในเรื่องของเงินความพร้อมในเรื่องของการพิจารณาจากหลายๆฝ่ายเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอยู่ระหว่าง on process อยู่
ค่ะ
นะรัฐบาลก็คงรู้ว่าบางอย่างมันอยู่ on process อยู่ถ้าไปตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วทุกคนก็มองว่าถ้ายุบสภาตอนนี้คนที่จะเดือดร้อนเนี่ยคือพรรคเพื่อไทย เพราะว่าไม่สามารถ delivery อย่างที่คุยได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดจุดนั้น